สวัสดีครับ
สวัสดี
ชอบผีไหมครับ
<laughs> ไม่ตอบ สนใจแต่กล่อง เฮ้ย เอาเป็นกล่องนี้เหรอ อะไรนะ มีอีเวนต์ใหม่ <laughs> กล่องผีนี่ไง เจอกล่องผี เฮ้ย นั่นไง กล่องผี อ้าว แต่กล่องเมื่อกี้มันดูปกติ แต่ทำไมมีมอนวะ เพื่อนเอากล่องผีแล้ว
นี่ครับ
กล่องผีมีมอนไหม อ้าว เก็บไม่ได้เหรอ เอาเก็บได้เพื่อนเอ้ย <laughs> เฮ้ยแล้วมอนอย่างโหดเดี๋ยวเวลาแยกร่าง ปึ๊บจัดการเลยเพื่อน นี่ร่างแยกใช้หมัดแบบเราแล้วนะ ถือว่าโคตรตึง ได้กระดูก โอเคฮะ กระดูกเรามาคุยตรงนี้ได้ random ครับผม ลอง random ดูนะ อ้าวได้ตังค์ว่ะ
ชอบผีไหมครับ
ทำไมไม่ตอบเฮ้ยผลอะไรผลประตูปะอ้าวเขาสุ่มได้ผลเหรอ ทำไมผมสุ่มได้ตังค์อะ บอ คูณ2 10 นาที ผมเวลตันแล้ว เย่คือผมอยากรู้ว่า skill นี้เขามองเห็นเราไหม แต่ว่าฮาคิสังเกตน่าจะมองเห็นนะ ถ้าแบบเอาตามเวอร์ชั่นเก่า แต่ถ้าคนที่ไม่มีฮาคิสังเกตอาจจะไม่เห็นหรือเปล่า
Can you see me เห็นฉันหรือเปล่า
เอา อย่างเงี้ย เห็นไหมเพื่อน เลเวลของฉันคือ33เราไม่ได้ถามเรื่องเลเวล
สวัสดีครับ
เฮ้ย อะไรของไอ้หมอนี่เนี่ยกระถายแยกเงาสองล่าง ปึ๊บ อ้าวทำไมไม่โดนเลย เฮ้ยโดนแล้ว <laughs> สแปมสแปม โดนลูกน้อง เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ลูกน้องอัดดิ อ้าวลูกน้องอัดดิ <laughs> ลูกน้องโดนพาสแปม เฮ้ย โอโซเคนไป ตามด้วยดิ
ผีหลอกวิญญาณหลอน ตีผมทำไมเนี่ยครับ
โอ้ my god บุ๊ก
ใช่ครับ ผมไม่มีวันตายหรอกครับ เพราะผมตายไปแล้วไงล่ะครับ โยโฮ
โซกีตาร์ของนายอยู่ไหนอะ
นี่ไงครับ
โอ้ my god
โยโฮ โยโฮ ชอบผีไหมครับ
ลูฟี่อยู่ไหนอะ
ผมก็ไม่รู้ครับ
ชอบเด
ผมกำลังตามหาเขาครับ
บัตรบุตดายูนายพระ ผมไม่ได้เป็นผลพระ ผมเป็นผลโกรส
ผมคือผีครับ
ฉันคือพระ
โอเคครับ
นาย level max หรือไม่
แม็กซี่ครับ
โอ้ my god
คุณเห็นผมไหมครับ
อย่างเงี้ย โอ้ my god โอ้ my god อะไรเนี่ย เห็นผมเปล่าลองให้หมอนี่ใช้ skill F ไหม
ลองใช้ skill F หน่อยครับ
อ้าว ไม่ลองหนนี่หว่า <laughs> ขนาดไม่ใช้ฮาคิ แสดงว่าแบบเก่าดีกว่าดิ แบบเก่ามันล่องหน ต้องใช้ฮาคิสังเกต
มันไม่ล่องหนนะครับ
sad เลย เฮ้ย มีเอฟเฟกต์ด้วยวะ <laughs> โอ้โลกมืด แต่ทำไมมันตีเรา
ตีผมทำไมเนี่ยครับ
GK
GK อะไรครับ ปึ๊บ คุณต้องเจอบทเพลงแห่งความตาย
<laughs> ทำไมมันถึกจังวะ เฮ้ย นี่ ยิง เฮ้ย มันกลายเป็นผีแล้ว
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เอานี่ไปกิน เอาไม่โดนได้ไง
สวัสดีครับ
ไง
ชอบผีไหมครับ
Give me food
ถามว่าชอบผีไหมครับ
ชอบดิ
เยี่ยม
Please give me food
ผมไม่มีผลหรอกครับผมก็แค่โครงกระดูกอะ
Please give me food
โยโฮโฮโฮ
Please Please อย่างเดียว เต้นโชว์เต้นโชว์ Give me food
ผมไม่มีผลหรอกครับ
Please give me food Please ไปดีกว่า
สวัสดีครับ
ไม่ตอบ
<laughs> ยิงยิงสวัสดีครับคุณทหารเรือ
จุดจุดจุดเฮ้ยมีคนตีกัน อ้าวผลผีอีกแล้ว ทำไมผลผีพอปรับใหม่แล้วแบบคนเล่นอย่างเยอะ <laughs> หนีผีวะ ไอ้นี่หนีผีครับ อัดมาเลย อ้าวหมดละ อ้าวยืนให้ตี อ๋อจะกลายเป็นผี อ้าวไม่ใช่ รายต่อไปก็เป็นเราเลย
อย่าตีสิครับ
ทำไม
มันเจ็บครับ
เฮ้ยมันจะไปฆ่าคนนู้นเหรอ ใช่ยิงด้วยไอ้ดิ อย่าไปฆ่าเขาไปทันแล้วเนี่ย
ฆ่าเขาทำไมเนี่ยครับ
หืม
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผมช่วยตีอารองครับ
เฮ้ยเอ้ามันไปโดนกล่องนี้ ปึ๊บ โอเค เฮ้ยกล่องวิญญาณหลอน อ้าวโดนคนนู้น เอ๊บ แรนดอมสักหน่อย <laughs> ได้พีไปละย่าเอาในเซิร์ฟนี้มีลูฟี่แต่ว่าหน้าตาไม่น่าจะใช่
คุณอยู่ไหนล่ะครับลูฟี่
เอาพิมพ์ผิดฉันล่ะ
ใช่ครับ
เกาะสวรรค์น่ะแต่อยู่ข้างบน
อ๋ออยู่นู่นเหรอโอเคครับ
อินก็อตทันเดอร์บ้านายอยู่ไหนอะ
สวัสดีครับ
โอเค
คุณดูไม่เหมือนลูฟี่เลยนะครับ
ใช้ผลแสงนายต้องการอะไรอะ
ผมแค่มาหากัปตันของผมนะครับ
มันก็แค่ชื่อน่ะ
งั้นคุณไม่รู้จักผมเหรอครับ
บรูค
เยี่ยโยโฮโฮ
ฉันรู้จักนาย
เยี่ยมไปเลยครับ
Where is นามิโซโลและซันจิ
ผมไม่รู้ครับ
เศร้า
คุณเป็นกัปตันคุณควรจะรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนนะครับ
จะต้องหาวันพีซใน3 ปีแต่จะใช้ผลแสง
คุณต้องใช้ผลยาวนะครับ
ฉันไม่มีมันนะเด็แต่ฉันมีผลของนายนะ
ว้าว
ผมก็ใช้อยู่อะครับเนี่ย <laughs>
Yes
เฮ้ยอะไรวะ เอาติด <laughs> เวลตันแน่เลยดูจาก damage อ้าวไม่ใช่วะ ตีแรงยังวะทำไม skill แรงจังเอาลูกน้องผมไป อุ้ยเฮ้ยทำไมลูกน้องอัดไปเข้า อัดมันลูกน้อง อัดมัน
ผีหลอกวิญญาณหลอนแกหนีไปไม่รอดหรอกฉันจะตามแกไปทุกที่
จบ ไก่เลื่อนมึงมาหาเรื่องกูก่อนกูแค่แกล้งเพื่อนกูว่ากูสุ่มได้กาวิตี้แต่มึงมาบอกว่าทำเป็นโชคดีตอนนี้เกิดประเด็นในเซิร์ฟนี้นะ <laughs> ตรงนู้นเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่ทราบว่า
ว่าอะไรเหรอ
คุณใช้ผลอะไรเหรอครับ
เป็นผู้หญิงเหรอ ที่แบบมีเรื่องกันอ๋อไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมีคนไทยกี่คนไม่รู้นะใช้แสงค่ะ
ว้าว
ไปไหนแล้วเอา
คุณชอบผีไหมครับ
ไม่ชอบ
ซะงั้น
เรากลัวผีฮ่าฮ่าฮ่า
ผีไม่น่ากลัวเท่าคนหรอกครับ
UW มันเป็นผู้ชายอ้าว <laughs> เป็นผู้ชายอุตส่าห์หลอกต้องนาน
คุณไม่ใช่สุภาพสตรีหรอกครับ
ไม่ใช่ใช่หยอกเล่น
ดูสิครับผมยังโดนคุณหลอกเลย
จริงเป็นผู้หญิงแหละมันเป็นผู้ชายมันเป็นเพื่อนเรา
แต่ดูจากอวตารแล้วก็ผู้หญิงนะผมจะยึดตามการแต่งตัวแล้วกันครับโยโฮ
เกนายมันเป็นผู้ชายมันชื่อเก้า
ผมบรูคครับ
แม่มันชื่อออน อะไรวะพ่อมันชื่อกิต
อะไรครับน้องผม
พ่อชื่อคักเดี๋ยวชื่ออะไรเนี่ย UW มันเป็นน้องผมนะ อายุ13เฮ้ย โมจิ
คุณอยากเจอผีวิญญาณหลอนสินะครับ
ลุยไปเลยลูกพ่อ ฮึบ อ้าวเหวี่ยงเราหมด เฮ้ยคอมโบได้ป่ะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ฮึบ มันกระตุกปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูเลือดมัน ฮึบ เรายังมีอีกชีวิตหนึ่งนะ เฮ้ยล้างแยกเราก็ใช้ skill นี้เหรอ จะไม่โกงเกินไปหน่อยเหรอผีหลอกวิญญาณ ฮึบ ไม่ตายอีกเหรอ เอาผมมานี้ไปแล้วนะ อ้าว ฮึบ ผีหลอกวิญญาณ ทำไมมันไม่ตายสักทีวะเนี่ย ฮึบ อ้าวเฮ้ยหลบได้ เฮ้ยนี่มันชีวิตอีกชีวิตหนึ่ง <laughs> ตายไปแล้วรอบหนึ่ง ไม่ไหวแล้วนะ จริงๆว่าจะเอา skill อันนี้คิวนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมาเอาคืนนะ อย่าเพิ่งมาเอาคืนเพื่อนเราจะไปรีตัวก่อนนี่มันชีวิตที่สองโอเครีตัว มาได้ครับเอา skill V มันติดอันนี้อยู่ นี่จกเข้าไปอ้าว เอาอะไรเนี่ยเอ้ย <laughs> อะไรเนี่ยทุบแล้วมันโผล่ดิ ผีหลอกวิญญาณนี่ เอ๊บ จก ควัน เอ๊บ เอาใครมาอีกวะเนี่ย เอ๊บ จกไส้เอาติดแมป เอ๊ะ จกไส้ อ้าว เข้ามาโดนเฉย มันมีคนเข้ามาร่วมอ่ะ เฮ้ยเอามันลัดเรา อึ๊บจกไส้ คำราม ตอนนี้เกิดเหตุการณ์แบบว่าโคตรจะมั่วนะ อึ๊บ จกไส้ อึ๊บแตก จากนั้นโมจิมา โมจิกระตุก เอา เอ๊บแล้วก็นี่แตก
สวัสดีครับ
ไง
ต้องการผลไหมครับ
ต้องการเส
รอนี่นะครับ
โอเคเป็นบุ๊กเราจะได้ผลที่ ว้าวถือว่าแจ่มเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวถามเขาก่อน
คุณชอบผีไหมครับ
ชอบสิเอาไปเลย
คุณชอบผีอะไรเหรอครับ
นายไง
ว้าว เขาชอบผมด้วย
ขอบคุณมากๆนะ
ไม่มีปัญหาครับ
นี่มันทำอะไรกันวะเนี่ย <laughs> ชุมนุมอะไรกันเนี่ยฉันเกลียดมังกรฉันเกลียดเสือ
ทางนั้นจะเกลียดนาย
ฉันเกลียด bloxfruits มาเล่นทำไมวะ เฮ้ยเดี๋ยวหมอนี่
ผลผีวิญญาณหลอน
แช่ไว้ไม่ได้ เฮ้ยผลผีเหมือนกันเหรอ ผลผีปะทะผลผี ปึ๊บจกไส้ ผลผีวิญญาณหลอน แช่ไป เอานี่ไป จกไส้ จกอีก เฮ้ยชีวิตที่สองของนายอ้าวนิ่งทำไม นิ่งก็หวานหมู นิ่งหวานหมูนะ เอ้ย มันเมื่อกี้มัน skill โดนตัวปลอมเรา
โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บุ๊กด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ผีกระแทกหัว